สวัสดีค่ะ มีบ้านสวยหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นมานำเสนอค่ะ บ้านตกแต่งสวยหรูมากเลยค่ะ อยู่ในโซนสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ บ้านหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นขนาด 91 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 400 ตารางเมตร ขายในราคาเพียง 3,360,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่กว้างขวางมาก มีโซนนั่งเล่น โซนรับประทานอาหาร โซนครัว แยกเป็นสัดส่วนค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ แอร์ กล้องวงจรปิด เข้าอยู่ได้เลยค่ะ ทำเลดีเงียบสงบเดินทางสะดวก ใกล้ตลาดและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ สนใจซื้อไว้อยู่เองหรือลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์นะคะ รีบด่วนนะคะ มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นค่ะ